สวัสดีคุณผู้ชมที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูต้นกล้วยนะครับ ว่าการตัดก้านใบต้นกล้วยทิ้งในลักษณะแบบนี้นะครับ ในช่วงที่เราลงปลูกในหลุมปลูกใหม่ๆนะครับ ตัดลักษณะแบบนี้จะทิ้งไว้ยอดนะครับ เป็นยอดอ่อน อันนี้คือปลูกได้ประมาณ 5 วันนะครับ นี่ครับ เราจะเหลือยอดไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นยอดเดิมๆนะครับ ตอนที่เราเอามาปลูกเลย ก็คือตัดเฉพาะก้านใบทิ้ง เหลือยอดอ่อนๆแบบนี้นะครับ นี่ ก็จะมีอีกจุดหนึ่ง ก็คือต้นนี้นะครับ อันนี้ก็คือทิ้งยอดอ่อนไว้ลักษณะแบบนี้ อันนี้ประมาณ 5 วันนะครับ ต้นที่ปลูกตรงนี้ ทีนี้มาดูว่าจะมีความแตกต่างอย่างไรนะครับ ปลูก 5 วัน โดยที่เราทิ้งยอดแบบนี้นะครับ ผมสังเกตดูว่ามันเหมือนเดิมนะครับ ก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลง ก็คือยอดเนี่ยอยู่เหมือนเดิมตั้งแต่ปลูกแต่แรกนะครับ นี่ ลักษณะยอดเหมือนเดิมตั้งแต่แรกเลยนะครับ ทีนี้ผมก็ได้ทดลองโดยการตัดนะครับ มาดูต้นที่ปลูกพร้อมกัน ทดลองโดยตัดยอดทิ้งลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ผมตัดไว้ในลักษณะของเฉียงๆ อันนี้คือตัดเมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับ ตัดเมื่อ 2 วันที่แล้วจะเห็นว่ายอดอ่อนนี่แทงออกมานะครับโผล่ออกมาประมาณเท่านี้นะครับ นี่หนึ่งข้อนิ้วโผล่ออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ ดูตัวที่ผมตัดเมื่อ 2 วันที่แล้วนี่ครับ ก็คือยังเขียวอ่อนอยู่เลยนี่ดูครับ ยังเขียวๆอยู่เลย สังเกตว่าตัดลักษณะแบบนี้จะโผล่ขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว เดี๋ยวรอดูนะครับ เป็นการทดลองดูว่าระหว่างเอาไว้แบบยอดเดิมๆกับตัดทิ้งในลักษณะแบบนี้นะครับ โดยความห่างจากพื้นมาสู่ปลายตรงนี้ก็ประมาณ1ศอกนะครับ จะดูว่าอันไหนเจริญเติบโตได้เร็วกว่ากัน เป็นการทดลองนะครับ เดี๋ยวเราดูคลิปในครั้งต่อไปนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ